ร้อยยี่สิบนี่ก็คือตัว
รุ่นคัด ร้อยยี่สิบตัวตัวละยี่สิบครับ
ครับ
อันนี้ก็ เขาสั่งสองพันตัวตัวยี่สิบห้าครับอันนี้ เราจะเก็บมัดจำครึ่งหนึ่งอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นตารางแบบ ออเดอร์ลูกค้า
ใช่ครับก็คือว่าถ้าลูกค้ามาถึงฟาร์มเนี่ยจะไม่มีนกให้นะครับ
อ๋อครับ ครับก็คือ
ต้องสั่งจองเท่านั้นครับ
ต้องจองเท่านั้น
ใช่ครับ
แบบคุณจะมาสดหน้าฟาร์มนี้ก็คือคุณไม่มีเลยคุณแห้วกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี ครับ ครับถึงจะมีเห็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นของลูกค้าหมดแล้ว
อ๋อเออ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมเมื่อนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมมาเบิงฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผมก็ เป็นฟาร์มนกกระทานะครับผมตั้งอยู่พื้นที่ อำเภอ พนัสนิคมนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมไปเบิ่งโคกหนองนามานะครับผมกับคลิปนี้นะครับผม ผมจะพาพี่น้องมาเรียนรู้เรื่องนกกระทานะครับผมแล้วก็ มีไก่ชนนะครับผมไก่ชนกับที่เบิ่งมันผ่านนะครับผมก็ว่าสาระมื้อนี้ก็สิมาเลี้ยงนกกระทานะครับ กะโอเคครับผมเดินไปหาเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผม โอเคครับผมเล่ากับมาหอด เดินมาเท่ากับเดินทางมาถึงฟาร์มแล้วนะครับผมกะ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ชนนะครับผมเพิ่นเพาะไก่ชนนะครับ นี่โตมงามครับนี่ เดินทางมาหาเจ้าของฟาร์มมาเลยครับผม ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ครับผมแนะนำตัวกับ ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับ วิทยวัฒน์อาศัยครับ
ครับผม
ครับเป็นเจ้าของฟาร์มวิทยวัฒน์วิหกฟาร์มครับผม
ครับผม
ครับ
อ่าพี่ครับขอพิกัดที่ตั้งนะครับผม
อ๋ออยู่ชลบุรีครับพนัสนิคมครับ
ครับ พนัสนิคมนะครับ
ตำบลสระสี่เหลี่ยมครับผม
อ๋อครับ ตอนนี้นกกระทาที่เราเลี้ยงมีกี่สายพันธุ์นะพี่
อ๋อจะมีพวกมาเลแล้วก็สายพันธุ์ญี่ปุ่นครับ
สายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับผม
ครับ ก็ ส่วนมันจะมีเป็นนกอะไรนกเนื้อนกไข่อย่างนี้แบบ
ครับผมเรามีหมดครับ
ครับ
ครับ
อ่าเริ่มจากที่แบบนกเนื้อเลยจะเป็นสายพันธุ์ไหนพี่
ส่วนมากจะเป็นมาเลญี่ปุ่นครับ
อ๋อมาเรียญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
อ่ากรงไหนเป็น นกเนื้อนกไข่นะพี่
นี่ครับตัวกรงนี้ครับ
อ๋อคือเขาจะพี่จะเลี้ยงรวมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นสามสายเลือดนะครับ
ครับ
ครับ
นกที่เริ่มเอามาอันนี้ขุนใช่ไหมเขาเรียกขุนใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับขุนเพื่อจะส่งต่อแล้วครับ
ครับ ครับ อ่าอันนี้ไซส์ที่เริ่มเอามาขุนนี่ก็คือกี่เดือนพี่
เอ่อน่าจะอยู่ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ครับ
จากที่เราออนุบาลมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เราฟักไข่เองหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็สามสายพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนมากอาหารเขาจะกินกินเวลาไหนครับ
เช้ากลางวันเย็นครับ
อ๋อ
ครับผม
เช้ากลางวันเย็นอาหารที่ให้เขาเป็นอะไรครับ
เป็นอาหารไก่เนื้อครับ
อาหารไก่เนื้อ
ครับ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นอาหารไก่เนื้อครับใช้เพราะว่ามันนี้จะโปรตีนสูงครับผม
อ๋อโปรตีนประมาณเท่าไหร่ครับที่เราเลี้ยงเขา
ของผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กก็คือโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
มีเราเคยเปลี่ยนแบบ หลายๆโปรตีนไหมครับอันนี้
ไม่ครับเพราะว่าเราเคยใช้โปรตีนน้อยแล้วนกมันโตช้าครับ
อ๋อต้อง
ครับ
ให้ดีต้องยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ นกจะโตเร็วครับ
ครับ
ครับแข็งแรงกว่าโปรตีนน้อยๆครับ
ครับ
ครับผม
อย่างตลาดที่เขามาติดต่อเรานี่ตรงไหนครับที่เขามาติดต่อเรา
ส่วนมากจะอยู่ทาง
กลุ่มลูกค้า
ใช่ทางเพจครับ
เพจหลักๆเลยมาทางเพจใช่ไหมครับ
ทางเพจทาง ใช่ครับทางเพจทาง
อ๋อ
เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นลูกค้าแถวนี้หรือเปล่าครับที่ติดต่อมา
ในชลบุรีเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
มีต่างจังหวัดไหมครับ
มีครับแต่ว่าเราไม่ได้ส่งครับ
อ๋อ
เราเข้าในชลบุรีก่อนครับ
คือเขามารับเองหรือว่าพี่ส่งเขา
เอ่อทั้งรับเองทั้งทั้งส่งครับ
ครับ มีค่าจัดส่งไหมครับแบบนี้
อยู่ที่ตามระยะทางครับ ครับแต่ถ้าในชลบุรีก็อาจจะฟรีครับส่งฟรีครับ
อ๋อ ใน ในเขตชลบุรีก็คือฟรี
ครับผม
ครับ อย่างอย่างผมเห็นแบบที่พี่ติดไฟไว้อย่างเงี้ยก็คือมันช่วยอะไรนะพี่ตรงนี้ไฟ
อันนี้คือจริงจริงๆแล้วนกขนาดนี้คือมันต้องกกก่อนนะแต่ว่าคือความนกที่เขาแข็งแรงอะครับคือเขาเราแค่ใช้ไฟไม่ต้องมันครับ
อ๋อ
แค่แบบว่าเหมือนแบบมีแสงให้เขา
ให้มัน
อบอุ่นก็พอครับ
อบอ๋อแสดงว่าเปิด สรุปก็คือเปิดให้ความอบอุ่นแก่นกเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ น้ำนี่ก็ให้เป็นน้ำธรรมดาน้ำเปล่าเรา
ใช่น้ำบาดาลครับ ก็คือจะให้แบบ วิตามินบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับ
วิตามินนี่ก็คือเป็นเฉพาะเลย
ครับวิตามินปกติทั่วไปครับ
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นน้ำที่เราตักให้เขาใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ฟาร์มก็สะอาดนะครับทุกคนครับ <laughs> ก็เข้ามาดู
ครับอันนี้จะเป็นตู้ฟักครับ
อ๋อนี่ตู้ฟักเหรอครับผม
ใช่ครับ มันจะมีไข่ครับ เราจะปิดตัวนี้นะ ฟักมันจะมีตู้ฟัก
อ๋อนี่จะเป็นฟักไข่
ครับ
ไข่นี้เราเก็บทุกวันใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
เราก็เข้าไปเก็บเลย
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็เราก็เอามาฟัก ครับ
อ่าโทษนะครับพี่อ่าคือเก็บเวลาไหนครับไข่เรา
เราจะเก็บแค่ช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นเวลาเดียวไหมครับ
ครับผม
ตู้ฟักนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมซื้อมาหกพันครับ
หกพัน
ครับผม
ครับ ซื้อในชลบุรีนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นตารางตะตะเป็นตารางคัดอะไรครับตัวนี้
ตารางแบบออเดอร์ลูกค้าครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นอ่านกรุ่นคัดก็คือร้อย
ใช่ครับลงรุ่นคัด
ร้อยยี่สิบนี่ก็คือตัว
ร้อยยี่สิบตัวตัวละยี่สิบครับ
ครับ
อันนี้ก็ เขาสั่งสองพันตัวตัวยี่สิบห้าครับอันนี้ เราจะเก็บมัดจำครึ่งหนึ่งอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นตารางแบบ ออเดอร์ลูกค้า
ใช่ครับก็คือว่าถ้าลูกค้ามาถึงฟาร์มเนี่ยจะไม่มีนกให้นะครับ
อ๋อครับ ครับก็คือ
ต้องสั่งจองเท่านั้นครับ
ต้องจองเท่านั้น
ใช่ครับ
แบบคุณจะมาสดหน้าฟาร์มนี้ก็คือคุณไม่มีเลยคุณแห้วกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี ครับ ครับถึงจะมีเห็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นของลูกค้าหมดแล้ว
อ๋อเออ
ครับ ตั้งแต่ชุดเล็กขึ้นมาชุดใหญ่ครับ
มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหมครับก็คือตรงนี้ก็ลดความเสี่ยงเข้าไปใช่ไหมครับ
มีเจ้าของหมดแล้วครับ ใช่ครับ
ครับอ๋อ ขนาดโรงเรือนนี่ อ่าเท่าไหร่ครับพี่อย่าง
อันนี้กว้างหกเมตร
กว้างหกเมตรก็คือรวมรวมรวมจากจากนี่ไปไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ยาว
ยาวไปถึงนู่น
ยาวมาสามสิบเมตรครับ ยาวสามสิบเมตร
อ๋อ
ครับแต่ห้องอบเราอ่ะเราจะอยู่อย่างนี้ตรงนี้ นกจะออกมาตรงนี้ เราจะทำความสะอาดเขาอย่างนี้เลย ปกติบางฟาร์มเขาจะแบบ เออเขาจะไม่เก็บความสะอาดนะ
ครับ
อ่าแต่ว่าของเราคือนกออกมาปุ๊บ เราจะเก็บความสะอาดเรียบร้อยหมดเลยพื้นตรงนี้
ครับ
จะไม่มีกลิ่นอะไรทั้งนี้ทั้งทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ย้ายนกเข้ามาเรานี้ ย้ายเข้ามาเรานี้ครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาเรานี้เพื่อจำหน่ายแล้ว
อ๋อ
ครับ
อย่างโรงเรือนเขาเนี่ยครับที่เราเลี้ยงไปสองบ่อนี่สองอ่าคอกใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือเราจะทำความสะอาดเขาในรอบเดือนอาทิตย์หรือรอบวันหรือยังไงครับ
หนึ่งเดือนเราทำความสะอาดหนึ่งครั้งครับ
อ๋อก็คือขี้ตรงนี้ก็คือไปเป็นปุ๋ยใช่ไหมครับหรือว่าไง
ครับ ก็คือเราจะให้บ่อปลาอีกทีหนึ่งครับ
ให้ปลากิน
ใช่ครับ
อ๋อ ปลาก็ได้รับอาหารไปด้วยใช่ไหมครับอย่างนี้เราก็ไม่ได้เสียค่าอาหารเลี้ยงปลาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นกในบ่อนี้ประประมาณนะครับพี่ประมาณกี่ตัวนะครับ
หนึ่งพันกว่าตัวครับ
หนึ่งพันนะครับโอ้เห็นอย่างนี้ถึงนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้หนึ่งพันอันนี้หนึ่งพันหนึ่งครับ
<laughs> ครับ
ครับ
อย่างนี้อายุ ไม่ถึงเดือนใช่ไหมครับเนี่ย
ยังครับสิบกว่าวันครับ
สิบกว่าวันนะครับ
ครับผม
เอ้าอย่างอ่าไข่เราฟักกี่เดือนเอ้ยไม่ใช่ฟักกี่วันนะครับ
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวัน
ครับผม
ครับ
สิบห้าวันออกครับ
อ๋อ มีคนมาซื้อไข่ไปไปขายไหมครับพี่ได้จำหน่ายไข่หรือเปล่าครับวันนี้
อันนี้ผมจะเพาะนกอย่างเดียวครับ
เพาะนก
ใช่ครับเป็นตั้งแต่นกเล็กจนถึงนกพร้อมไข่ครับนกสาว
อ๋อ
นกรุ่นอะไรเงี้ยคือเรามีหมดขอให้ลูกค้าสั่งอะครับ
อ๋อก็คือไข่ก็ไข่ก็มีแต่ว่าไม่ขายก็คือเอาเอาเอาไว้เพาะเป็นนกเนื้อนก
ใช่ครับ
นกขุนไปนะครับ
ครับผม
อ๋อ เลี้ยงยากไหมพี่
ไม่ยากครับ ถ้าเราสะอาดหรืออะไรเงี้ยไม่ยากแน่นอนครับแต่ถ้าเรา
ครับ
เอ่อ ใช้ในการแบบว่า เอ่อหมักหมมอ่ะครับพวกนี้มันจะมีโรคตามมาอยู่แล้วครับ
ก็คือสรุปก็คือเรื่องความสะอาดเป็นที่หนึ่งอ๋อนก
เป็นอันดับหนึ่งครับ
ท้าชอบความสะอาด
ใช่ครับ
เขาแบบมีนิสัยทำสกปรกหรือเปล่าพี่อันนี้
มีอยู่แล้วครับตรงนี้เขาจะขี้แล้วเขาก็เหยียบไปเหมือน
อ๋อ ครับ
ครับเหยียบเหยียบเหยียบไปเงี้ยแต่ว่าในหนึ่งรอบเดือนคือเราจะเก็บครับผม
ครับ พี่ได้ขายตัวเล็กไหมครับแบบนี้ขายขายได้หรือยังครับอันนี้
ก็คือสิบสิบวันขึ้นครับถึงขายครับ
อืมตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละสิบสองครับ
สิบสองบาท
ครับผม
อ๋อ อันนี้ทางช่องขออนุญาตนะครับผมก็คือเฉลี่ยนะครับผมเอา
ครับ
อ่าเอาคร่าวๆก็ได้ก็คือเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย อ่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ จากไหนบ้างนะครับ
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
ค่าค่าใช้จ่ายที่ไปกับนกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องอะไรอะพี่
อาหารครับ
อาหารใช่ไหมครับ
ใช่อาหาร
เป็นอาหารไก่เนื้อ
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ก็คือกระกระสอบเท่าไหร่ครับอันนี้
ห้าร้อยยี่สิบครับ
อ๋อห้าร้อยยี่สิบบาท
ครับ
อย่างแบบเดือนหนึ่งนี้ใช้ไปกี่กระสอบแล้วพี่
ก็คือแบบว่าถ้านกอยู่ประมาณสักสองพันกว่าตัวเนี่ยต้อง ยี่สิบกระสอบขึ้นนะครับ ตั้งแต่เล็กขึ้นมานะครับ
อืม เดือนหนึ่ง พี่ใช้ยี่สิบกระสอบใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือเราจะให้กินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ครับ
อย่าง สิ้นเปลืองที่สองนี่คืออะไรครับที่ค่าใช้จ่าย
สิ้นเปลืองที่สอง ก็ อาจจะเป็นพวกวิตามินพวกอะไรบำรุงอะไรประมาณนี้ครับแต่อันนี้พวกนี้มันเล็กน้อยครับ
ครับ อ๋อ
ครับเพราะว่านกเราไม่ได้ เป็นโรคหรืออะไรมาครับ
ครับ
ครับก็คือให้วิตามินแค่เสริมนิดเดียวครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องค่าไฟนี่แพงไหมครับ
ไม่ครับผมมันตกเดือนหนึ่งก็
ต่อเดือน
ไม่ไม่เกินพันครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ <laughs> ผมขออนุญาตถามอีกนะพี่ก็คือเมื่อกี้พูดคุยไปเรื่องอ่าของค่าใช้จ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ ผลตอบรับ ที่กำไรที่พี่ได้มานี่ก็คือปรับเอาคร่าวๆนะครับ
คร่าวๆนะครับ ต่อเดือนใช่ไหมพี่
ใช่ครับต่อเดือน
ก็ประมาณสัก ครึ่งแสนนะครับ
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าเราผลิตได้เท่าไหร่ครับ
ครับผลิตเยอะก็ได้เยอะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้หักหักต้นทุนออกหรือยังครับเนี่ย
ก็คือหักต้นทุนหมดแล้วครับ
คือเหลือประมาณห้าหมื่นประมาณนี้อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเล็กๆนี้ก็คือคือจองแล้ว
ใช่ครับมีเจ้าของหมดแล้วครับ
โอ้โห คือพี่ไม่ได้
ในตู้ก็มีคนสั่งจองไว้แล้วครับผม
ในตู้เนี่ยนะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
โอ้โหทุกคนขนาดเป็นไข่ยัง
ใช่ครับ
ยังมีเจ้าของแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆคือ ทางพี่ เอคือ ความเสี่ยงก็คือไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ครับก็คือ ถ้าเอาง่ายๆจะเข้ามาเอาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับใช่ครับ
<laughs>
ก็คือต้องสั่งจองไว้เท่านั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือรอวันออก แล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าดู ครับว่าได้กี่เท่าไหร่
ครับ
ครับแล้วก็แจ้งยอดให้ลูกค้า ครับ
ครับเขามาเขาจะมาเอาไป เขาจะ
เขาจะเอาไปเลี้ยงต่อครับ
เขาจะมาเอาเป็นเป็นไข่หรือตอนเป็นตัวพี่เนี่ย
เป็นตัวแบบนู้นครับ
อ๋อก็คือได้
ใช่ครับ
ฟักสิบห้าวัน
ครับ
พี่เอาไปลงนั้นหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วก็หลังจากได้อายุหนึ่งเดือนปุ๊บเขาก็จะมาเอาไปเลี้ยงต่อ
ครับอยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ทางพี่เอนะครับมีลูกฟาร์มไหมครับทำ
มีครับ
ทำแบบนี้
ครับ
มี ลูกฟาร์มก็อยู่ในชลบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่พัทยาแล้วก็
ครับ อ๋อพัทยา
ท่าตะเกียบอีกที่หนึ่งสามที่ครับ
อืม ถ้าส่งนี้ส่งถึงที่หรือว่านัดรับครึ่งทางครับแบบนี้
ส่งถึงที่ครับ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็จะไปไปดูให้ลูกค้าด้วยว่าการเลี้ยงเป็นยังไงครับ
อ๋อก็คือเรา
ครับใช่
เรายังให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลตลอดด้วยครับยังไม่ทิ้งลูกค้าอ๋อ
ครับผม ครับ โทรได้ตลอดครับถ้าแบบว่าเอาไปแล้ว
ครับ
ไม่มีตลาดทางเราก็จะแนะนำตลาดให้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ทางพี่เอรับรับซื้อคืนหรือเปล่าครับอันนี้
รับครับ
อ๋อ
ครับ
คือเรื่องการตลาดก็ดูแลให้แล้วก็ถ้าไปไม่ได้หรือยังไงก็รับซื้อคืนประมาณนี้
รับหมดครับผมครับหรือว่าเพาะนกออกมาครับไม่มีที่ไปก็คือผมก็จะเอามาเองหมดเลยครับ
อ๋อครับ ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปกับเราแล้วเอาไปเลี้ยงเนี่ยเขาเขาเอาไปขายยังไงพี่
ส่วนมากที่ลูกค้าไปก็จะเป็นเป็นนกสาวครับ นกสาว
ครับ
ครับ แล้วก็พอเลี้ยงนกสาวเสร็จก็ว่า ไข่เนี่ยแบบว่าเขาไปตลาดไม่ได้ก็คือผมก็จะรับซื้อกลับ
ครับ
ครับ รับซื้อแบบไม่มีกำหนดนะครับว่ามีเท่าไหร่คือเราเอาหมดครับมีแสนฟองก็เอาแสนฟองครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ทางพี่เอนี้ทำมานานหรือยังครับอ่านกกระทาเนี่ย
หกปีแล้วครับ
หกปีแล้วไหมครับอ๋อ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนะครับก็คือเอาคร่าวๆเหมือนกันก็คือ
ครับ
เริ่มต้นครั้งแรกที่ทำนกกระทาครั้งแรกเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่ครับทำตอนนั้น
ตอนแรกก็ซื้อไข่มาเพาะ
ครับ
สองร้อยฟอง
ครับ
แล้วก็ตู้ฟักหนึ่งตู้ครับตู้ฟักก็อยู่ประมาณ
ครับ
ห้าพันห้าครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นหกพันแล้ว
ครับผม
<laughs> ก็คือที่ไปที่มาที่ให้เรามาทำเลี้ยงนกกระทานี่แต่แต่ก่อนพี่เอทำอะไรครับตอนนั้น
เป็นพนักงานโรงงานครับ
อ๋อ
ครับ ก็คือทำไปด้วยครับ
อ๋อต
อ่าครับทำโรงงานไปด้วยแล้วก็เลี้ยงนกกระทาไปด้วยครับเริ่มสร้างกลุ่มเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็สร้างเพจของตัวเองมีคนสนใจเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
มาทำฟาร์มนกกระทาครับ
ครับอ่ะทำไมอ่านกใหญ่ทำไมไม่เอาเข้าไปข้างในอะพี่ไฟ
เออนกใหญ่คือเขาไม่ต้องการความนี้แล้วครับ
อ๋อ ไม่ต้องการความอบอุ่นมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่ก็พอให้มีอยู่บ้าง
ครับให้พอมีอยู่บ้างครับ
ก็เลยให้แบบ ข้างนอกเอาแบบนี้แต่ว่านกเล็กก็ต้องอ่า
ครับ
นกเล็กก็ต้อง
ให้บ้างครับ
เอาไปเข้าในคอกเลย
ครับผม
อ๋อ
ก็คือเราเนี่ยแกบอะ คือเขาจะสร้างความความร้อนให้เองอยู่แล้วครับ เขาจะนอนแบบสบายใจอะครับถ้าเลี้ยงแบบเนี้ยครับ
ครับ ครับ อันนี้ เขามีศัตรูไหมพี่
ศัตรูมีครับ
พวกงูอะไรเคยเข้ามาไหมครับ
พวกจะมาส่วนมากจะเป็นหนูครับ
หนูอ๋อ
ครับ หนูจะมาไล่กัดครับ
หนูนี่ หนูพุกหรือเปล่าครับหรือหนูอะไร
ใช่ครับหนูท้องขาวหนูพุกนะครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็พวกงูพวกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
เราจัดการเขายังไงพี่
ก็คือพยายามจะแบบว่าอย่าให้มันมีอะไรที่มันรกๆอะครับให้มันโล่งๆไว้อะครับ
ครับ ครับ ถ้ารกเขาก็จะเข้ามาอยู่ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ทุกวันนี้ยังยังยังพบเจออยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ไม่เจอแล้วครับ
อ๋อจัดการหมดแล้วไหมครับ
ครับ จัดการหมด
<laughs> หนูนึกว่างูเคยเข้ามาไหมพี่
เคยครับแต่ว่ามันมันเข้าตะข่ายไม่ได้
อ๋อแสดงว่าเป็นงูตัวใหญ่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ ถ้าแบบฝนตกอย่างเงี้ยมีปัญหากับ ทางนกหรือเปล่าครับเป็นหวัดเป็นอะไรไหมครับ
ทางที่นี่ยังไม่เป็นนะครับ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเราจะดูแลเขา อย่างดีครับว่าคือเรารู้ว่าอากาศเหมือนแบบอากาศไม่ดีเงี้ยเราต้องรู้แล้วอาการนกเขาเป็นยังไง
ครับ
ครับเราต้องให้ยาเขาแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ก็ เรื่องนกกระทาก็มีประมาณนี้นะพี่
ครับ
ครับ อ่าขออนุญาตนะครับพี่พาไปดูไก่ชนหน่อยครับผมเผื่อ
ได้ได้ได้ครับ
เผื่อคนที่เข้ามาดูแบบชื่นชอบการเลี้ยงไก่ชนนะครับผม
ครับได้ครับ
เอาตรงนี้ก่อนครับอันนี้เป็นไก่อะไรพี่
ไก่ป่าครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งเอามาเลี้ยงเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือทางพี่จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรอะพี่เขาเรียกว่าไก่อะไร
ไก่ ไก่ต๊อกครับ
อ๋อ ผมไม่เคยได้ยินแต่ชื่อนะ
<laughs>
อันนี้ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียครับอันนี้
ตัวลายเป็นตัวผู้ครับตัวสีขาวเป็นตัวเมียครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
จุดสังเกตเขาดูยังไงอะพี่อันนี้
เขาจะร้องครับ
เสียงจะต่างกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวผู้จะต่าง
ครับ
ร้องต่างกับตัวเมียครับ
อันนี้พี่ซื้อมาคู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมได้มาตัวสองร้อยครับ
ตัวละสองร้อย
ใช่ครับ
ซื้อแถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนเขาแบ่งมาให้
ครับ
ครับว่าเราจะทำศูนย์อะไรเงี้ย
เป็น ไก่สวยงามใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นไก่ชนโอ้ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้
ครับ
นี่กี่กี่เดือนแล้วครับพี่
ประมาณเก้าเดือนครับ
ครับ ที่นี่ได้เพาะไก่ชนขายหรือเปล่าครับ
ครับ เพาะครับ
อ๋อ เพาะขายตั้งแต่ตอนอายุยังเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม สวยนะครับตัวนี้ทรงทรงดีเลยครับผมเดี๋ยว
ครับ
ให้พี่เอพามาดูฝั่งนี้ครับ
อันนี้จะเป็นพวกพ่อไก่ครับ
อ๋อ
ครับ พ่อไก่ของเราครับ
มีมีซื้อมาแบบตัวแพงสุดเท่าไหร่พี่เคยซื้อมา
ส่วนมากก็เป็นหมื่นครับ
อ๋อ
ครับผม
แต่ว่าสวยนะครับไก่
ครับ นี่เดี๋ยวนี้ผมไปตีได้ประกาศนียบัตรมา
อ๋อ อันนี้ไปชนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ สงสัยหลายปีแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้มีพศประมาณปีห้าสี่ครับ
แล้ว ใช่
อ๋อปีนั้นน้ำท่วมพอดี
ใช่ อันนี้ก็ไล่กันมา
ครับ
ก็คือจะเป็นลูกเขาเหล่ากอเขาทั้งหมดครับ
ครับ
ครับ
ก็คือตอนแรกที่ซื้อมาเพาะนี่ก็คือซื้อมาไม่เยอะแต่เราเอามาเพาะเอาเองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่นี้สถานการณ์โควิดก็ไม่ได้เอาไปตี ก็ไปครอบไว้เฉย <chuckles>
ครับ ก็ สำหรับใครที่ ชื่นชอบไก่ชนนะครับผมก็ทางฟาร์มพี่เอก็ ยินดี
ครับ ติดต่อมาได้ครับ
ยินดีแจกให้จ่ายให้นะครับผมก็
ครับผม
แบ่งให้นะครับ
ครับ
นอกจากไก่ชนแล้ว นอกจากนกกระทาแล้ว ยังมีนกแก้วอีกพี่
ใช่ครับ
<laughs> โอ้แบบฟาร์มนี้ก็คือครบเลยนะครับ
ใช่ ก็คือจะทำแบบ
เป็นศูนย์การเรียนรู้
ใช่ครับ เนี่ยพื้นที่ที่เราจะทำยาวไปนู่นครับ
ครับ อ๋อครับ ตรงนั้นเลี้ยงอะไรครับพี่ครับ
ยาวออกไปนู่น นั้นจะเป็นลูกกบครับ
อ๋อลูกกบ
ลูกอ๊อดครับ
สงสัยคลิปหน้าผมต้องมาขอดูกบแล้ว <laughs> อันนี้ต้องขออนุญาตทางพี่ด้วยนะครับผม
ครับผม ได้ครับ ครับผม อันนี้
ก็ ไม่ได้มีแค่นกกระทาอย่างเดียวก็มีหลายอย่างนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ฝั่งนู้นเป็นขี้วัวครับ
ใช่ครับ เป็นคอกเป็นคอกงัวครับ
เลี้ยงวัวด้วย
อ่าเป็นคอกของงัว
อ๋อเลี้ยงวัวด้วยก็คือ
ครับ
ผสมผสานไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเตรียมการไว้แล้วคือรอของครบแล้วก็จะสร้าง
ครับ ครับ
ครับ
คู่นี้ยิ่งสวยครับคู่นี้
อ๋อครับ
คู่นี้กี่กี่เดือนนะพี่คู่นี้
ประมาณ ห้าหก เดือนครับ
อ๋อ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นกบเหมือนกันใช่ไหมครับฝั่งนู้น
ใช่ครับ
นกนกแก้วนี่พี่พี่เอซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ก็ซื้อจากตามคนที่เขาเลี้ยงครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็เราจะมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ คือแบบว่าพวกสัตว์ปีกอะไรเงี้ยคือเราอยากให้มันมีหลายๆอย่าง
ครับ ครับ ครับผมอนาคตข้างหน้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามเลยก็คือซื้อมาแพงไหม
ก็มีหลักพันนะครับ ครับ
<laughs> คู่หนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าเป็นตัว
ตัวครับ
ตัวละพัน
ใช่
โอ้โห
ตาหงหยกกันเป็นตัวละร้อย
ใครดูอยู่ก็คำนวณไปนะครับ ว่าเท่าไหร่อันนี้กรงก็ต่างหากแยกมา
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ทางทีมงาน
<chuckles>
<laughs> ทีมงาน ทีมงานทำอะไรช่วยเนี่ย เข้าน้ำไก่
อืม
อ๋อ ทีมงานเปิดไก่ให้ดูครับอันนี้
ไก่อันนี้ไก่ป่า
ไก่ปลา อันนี้อันนี้ก็ซื้อมาใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้เป็นลูกผสมครับ
อ๋อเราเพาะเองที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อ
คือของเราจะมี เอ่อมีทั้งลูกมีทั้งพ่อแม่พันธุ์ครับ
ครับ
อ่าถ้าใครมาศึกษาแล้วอยากได้กลับเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับเราก็ยินดีแบ่งให้ครับ
อ๋อ ครับผมก็คือ ที่เพาะไว้ก็เอาไว้แบ่งให้คนที่สนใจที่มาเรียนรู้กับเราใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับ โอ้ไก่ ยังหนุ่มๆกำลังสวยนะครับผมกำลัง อันนี้ชนได้ยังพี่
ได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังสร้าง นะครับผม
ครับ
เป็นรูปเป็นร่างก็ขออนุญาตมา พาพี่น้องชมอีกนะครับ ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พามาดูนกกระทานะครับผมก็ มีแวบมาดูไก่ชนนิดนึงนะครับเรื่องไก่ ถ้าใครต้องการไก่ก็สามารถติดต่อพี่เอมาได้ครับก็สุดท้ายพี่ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับผม
ครับก็ติดต่อได้ Facebook นะครับก็วิทยวัฒน์มิหกฟาร์มครับ ครับก็ถ้าติดต่อเรื่องนกกระทาก็เพจก็คือวิทยวัฒน์มิหกฟาร์มเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
มีเบอร์โทรไหมพี่
มีครับ
ครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ เจ็ดสามเก้าครับหนึ่งห้าสองเก้าครับ
ครับ
ครับ
ก็ใครที่ต้องการนกกระทาหรือว่าไก่
ครับ
ครับนกแก้วนี่แบ่งไหมพี่
แบ่งครับ
แบ่ง
ครับ
<laughs> ใครต้องการนะครับที่เห็นว่าสวยน่าเลี้ยงหรืออยากเป็นเจ้าของก็มาขอแบ่งพี่ไปได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องไทยแลนด์นะครับผมก็พามาดู เรื่องนกกระทาแล้วก็ไก่ชนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนเด็กๆทำอะไรช่วยบ้าง
สวัสดีครับ เปิดไก่ป่าให้ดูครับ
<laughs> เปิดไก่ป่าให้ดู
และตัวนุ่นอีกคู่หนึ่งครับ